สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว POCO C71 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่โคตรคุ้มจาก POCO และ Xiaomi ในปี 2025 นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 1,690 บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ 2,199 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ทั้งแอปฟ้าหรือแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาให้ดูก่อนในเรื่องตัวดีไซน์ตัว body ในการออกแบบเป็นอย่างไรบ้าง กับงบ 1,690 บาทนะครับ กับโปรโมชั่นล่าสุด รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยก่อนที่ของจะหมดนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ในการดีไซน์ของตัวโมดูลกล้อง ถือว่าทำออกมามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีชอบในการเก็บ detail ของตัวเครื่องจริง ถือว่าดูดีมากเลยครับผมตัวนี้ ฝาหลังมีความพรีเมียมมาก งานประกอบถือว่า Xiaomi ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรกับความบางให้มาบางเพียง 8.26 มิลลิเมตรน้ำหนักคือ 193 กรัม ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาน้ำหนักในการจับในการพกพาง่าย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับผมกับตัว body ของตัวนี้บอกเลยว่า work มากหลังจากพี่ทำการใช้งานมานะครับ ด้านข้างอันนี้ปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือที่ปุ่ม power ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าดูดีจริงครับผมตัวนี้พร้อมด้วยมีในการดีไซน์ของตัวลำโพงไว้บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นพอร์ต Type C แล้วก็มีรูหูฟัง 3.5 ซึ่งแบตให้มาก็ถือว่าเยอะจริงครับ ตัวนี้แบตให้มา 5,200 มิลลิแอมพร้อมด้วยในการรองรับ fast charge ให้มา 15 วัตต์นะครับ ถือว่าตัว fast charge ทำออกมาได้ดูดีพอสมควร พร้อมด้วยกล้องหลังให้มากับกล้องหลังที่มีความคมชัด 32 ล้านพิกเซล มี AI Camera ด้วยนะครับ ผมถือว่าดีไซน์สเปคก็ถือว่าให้มาจัดเต็มมากนี้พี่ขอชื่นชมกับตัวดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้มาพร้อมกับตัว CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับงบ 1,690 บาท กับ CPU Unisoc T7250 Octa Core ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาตัวนี้บอกว่า CPU ในการขับเคลื่อนในการ Support Application ศูนย์ไทยก็ถือว่า Support ได้ง่ายดายมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับหน้าจอ 120 Hz ถือว่ามีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอ 6.88 นิ้ว ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ลงตัวจริงครับ ตัวหน้าจอผม touch กดมีความ smooth จริงครับนี่ touch ดีมาก ซึ่งพีชอบกับตัว feeling ในการ touch ของตัวนี้จริง สังเกตไหมว่ามันติดนิ้วมือพีดีจริงครับ ตัวนี้คือหน้าจอก็ support ในการลดแสงสีฟ้าต่ำในการ support ในการลดแสงกระพริบ ซึ่งผ่านการรับจากตัว TUV ตัวนี้ก็รองรับมาเรียบร้อย ถือว่าหน้าจอเกรดมีความพรีเมียมจริง คุ้มมากกับงบ 1,690 ตัวนี้ผม พร้อมด้วยกล้องหน้าให้มา 8 ล้านอีก ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มมาก กล้องหน้าให้มา 8 ล้าน ไม่แปลกเลยว่าตัวนี้ทำไมจึงขายดีนะครับ เพราะว่าสเปคให้มาดูดีมาก ตัวนี้สามารถทำการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดคือ Android 15 ถือว่าดูดีมากผม อันนี้ผมใช้คือรุ่น base model นะ กับแรม3กิกบวกเพิ่มแรมอีกได้อีก3กิกนะครับผม กับตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก ระบบคือเป็นตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันภาษาไทยเลย ทำการใช้งานทำการกดคีย์บอร์ดก็กดง่ายนะครับ แบตถือว่าอึดจริงกับความจุเริ่มต้นคือ64กิกผมตัวนี้นะครับ นี่ smooth มากนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบกับฟังก์ชันของตัวนี้ในการใช้งาน เช่น การยกมือถือขึ้นเพื่อดู ตัวนี้ก็มีการใช้ตัว smooth เนี่ยผม motion ก็มีให้เราถือว่าดูดีมากก็คือการใช้ตัว smart นะครับ ตัว motion ตัวนี้ถือว่าดูดีจริงครับ นี่พี่ชอบอ่ะ ซึ่งมันใช้งานได้ง่ายมากกับตัว Smart Motion ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันมีความ smooth จริงครับ นี่ใช้งานได้ง่ายนะครับผม แล้วก็ตั้งค่าในการสแกนตัวนิ้วมือของเราบริเวณด้านข้างของตัวเครื่องก็ตั้งค่าง่ายนะครับผมตัวนี้คือพีใช้งานมารู้สึกว่าตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ลงตัวจริงครับ แล้วก็รู้สึกว่าตัวกล้องกับกล้องหลังนะครับผมจะมีหมวดต่างให้เรามาเยอะแยะมากมาย มีการใช้ฟังก์ชันของตัว Ultra HD หรือว่าการถ่ายที่ความชัดตัวนี้คือ3,000พิกเซล แล้วก็การถ่ายที่วิดีโอ 1080p 30 เฟรม ถือว่าสเปคให้มาดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็มีคำว่ารูปถ่ายตัวนี้ก็มีฟังก์ชันของรูปถ่ายให้เรามาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีภาพบุคคลนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ฟังก์ชันถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับตัวภาพบุคคลหน้าชัดหลังเบลอนะครับ แล้วก็กลางคืนก็มีฟังก์ชันของฟังก์ชันกลางคืนให้เรา มีการเคลื่อนไหวเร็วตัวนี้ก็มีนะครับ บอกเลยว่า work มากนะครับผม หลังจากพี่ใช้งานมากล้องมีความคมชัด เก็บ detail ของวัตถุออกมาได้อย่างลงตัวมากครับ คุ้มมากกับงบ 1,690 บาท สเปคของกล้องก็ถือว่าคุ้มจริงครับ ตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาทั้งตัวกล้องหน้าถือว่าในการจับโฟกัสของกล้องหน้า 8 ล้าน ก็มีการทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอด้วยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือ work มากนี่ผมพี่ชอบสีสันของตัวกล้องจริงนะครับผม แล้วหน้าจอก็มีความ smooth ในการกดในการ touch จริงอ่ะนี่ ใช้งานดีมากมันเป็นที่ใช้งานได้ลงตัวพอสมควรกับงบ 1,690 บาท รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนผมตัวนี้นะครับ นี่สีสันของตัวกล้องนะครับ ถือว่าดูดีมาก ทั้งกล้องหน้าเห็นว่ากล้องหน้าทำ portrait ในการตัดขอบออกมา ถือว่าตัดได้ลงตัวจริงครับ มีความสวยงามของตัวกล้องหน้าจริง และก็การ auto focus ถือว่าตัว POCO C71 ถือว่าลงตัวมากเลยครับ นี่ใช้งานดีมาก touch กดก็ถือว่า work มากครับ ไม่แปลกเลยว่าทำไมเจ้าตัว POCO C71 พี่จึงมอบให้เป็นมือถือที่คุ้มที่สุดกับงบ rate ไม่เกิน 2,000 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ นี่ ดูดี แล้วก็สามารถใช้ในการแก้ไขรูปภาพตัวนี้ก็แก้ไขฟังก์ชันของรูปภาพได้เพิ่มเติมจากเดิมได้นะผมเช่นการตัดขอบการหมุนต่างๆ ก็มีหรือว่าการใช้ฟิลเตอร์ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันของรูปภาพให้เรามาเยอะแยะมากมาย แล้วก็สามารถทำการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai แอปธนาคารทุกแอป ตัวนี้สามารถทำการ support ได้อย่างง่ายดายนะครับผมเพราะว่าพีก็ใช้งานมาแล้วในการ support ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมาก สามารถทำการปรับตัววอลเปเปอร์หรือว่าพื้นหลังตัวเครื่องก็ปรับเปลี่ยนได้อย่างมีความอิสระผมในการปรับเปลี่ยนนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากกับมือถือที่งบ 1,690 บาทตัวนี้นะครับ นี่พี่ก็สัมผัสมาแล้วรู้สึกว่าเสียงในการฟังเพลงนะครับผมลำโพง 1 ตัวสับพีก็ถือว่าเสียงดังฟังชัด ใช้งานทั่วไปก็ถือว่าโอเคและเพียงพอมากเลยนะครับ อันนี้คือเสียงลำโพงของลำโพง 1 ตัวนะครับของเจ้าตัวนะครับผม POCO นะครับผม C71 นะครับ
You feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
ถือว่าลำโพงทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมากครับผม เสียงเบสเสียงกลางถือว่าลงตัวมากสับพีกับมือถืองบ rate 1,690 ก็ถือว่าคุ้มจริงตัวนี้ ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมปลอดภัยแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ